สวัสดีครับน้องๆก็มาพบกับพี่หมูจากสถาบัน FindUsTutor นะครับวันนี้นะเราขึ้นหัวข้อที่สำคัญแล้วนะครับซึ่งก็คือหัวข้อของตัวหารร่วมที่มากที่สุดนะครับหรือชื่อย่อคือหรมนะครับที่น้องคุ้นเคยนะหรมนะครับความหมายของมันนะครับน้องจำให้ดีนะตัวหารร่วมที่มากที่สุดนะครับ เรามาดูกันครับว่ามันคืออะไรนะครับสมมุตินะพี่หมูยกตัวอย่างมา2ตัวนะครับคือ16และ20นะครับพี่หมูยกตัวอย่างจำนวนนับมา2ตัวนะเขียนว่าตัวประกอบทั้งหมดของ16นะครับได้แก่1 2 4 8และ16ใช่ไหมครับยังจำได้ไหมครับตัวประกอบนะตัวก็คือจำนวนนับที่หารจำนวนนั้นๆลงตัวนะครับทั้งหมดเลยนะเราจะมาเขียนเป็นตัวประกอบนะครับซึ่งของ16ก็มีนี่ที่เราเขียนไว้1 2 4 8 16แล้วทีนี้เรามาดูตัวประกอบของ20กันบ้างนะครับ20ก็ได้แก่อะไรครับ1 2 4 5 10และ20นะครับสิ่งที่น้องจะเห็นได้ว่าตัวหารร่วมนะครับมันก็คือตัวเลขที่ซ้ำกันนะครับอย่าง1ก็แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่า1หารจำนวนใดๆนะครับลงตัวเสมอดังนั้นจึงมี1นะครับเป็นตัวหารร่วมเสมอนะถัดมาเลข2นะครับ2ก็หาร16ได้และ2ก็หาร20ได้ถัดมาคือเลข4 4ก็หาร16ได้ได้4ใช่ไหมครับและ4ก็หาร20ได้ได้คำตอบคือ5เนาะดังนั้นพอเรามาดูตัวถัดไป8และ16 8และ16นั้น8หาร16ได้แต่8หาร20ไม่ได้ใช่ไหมครับดังนั้นตัวหารร่วมมันจึงมีแค่1 2และก็4นั่นเองเห็นไหมครับน้องเข้าใจความหมายแล้วเนาะตัวหารร่วมนะครับเรียก1 2 4ว่าตัวหารร่วมเห็นไหมครับ และก็เรียก4เรียก4ว่าอะไรครับเราก็เรียก4ว่าตัวหารร่วมที่มากที่สุดหรือหรมนั่นเองอันนี้คือความหมายที่สำคัญมากๆนะพี่หมูอยากเน้นหน้านี้นะครับเพื่อให้น้องๆเข้าใจความหมายของหรมก่อนนะครับเรียก4ว่าตัวหารร่วมที่มากที่สุดนะเราไปดูหน้าถัดไปกัน หลังจากนี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรแล้วครับหลังจากนี้คือจะเป็นวิธีการหาหรมนะครับจากการแยกตัวประกอบนะอันนี้คือหาหรมจากการแยกตัวประกอบนะครับตัวอย่างเช่นจงหาหรมของ24 36และก็60ครับ จากนั้นนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเราจะหาจากการแยกตัวประกอบใช่ไหมครับน้องๆก็ต้องเขียนตัวประกอบของ24ก่อนจำได้ใช่ไหมครับการแยกตัวประกอบเราจะต้องเขียนเป็นผลคูณของ อะไรครับจำนวนเฉพาะใช่ไหมผลคูณของจำนวนเฉพาะอย่างเช่น24เราก็คือ2ใช่ไหมครับ24คือ2คูณกับอะไรอีก พี่หมูขอทดนิดนึงนะ 24ใช่ไหม2มาแล้วเหลือ12 2ต่อเหลือ6 2ต่อเหลือ2กับ3ดังนั้น24คือ2คูณ2คูณ2และก็คูณ3นั่นเองนะครับพี่หมูลบ ถัดมาที่36เหมือนกันเลยนะครับ2เหลือ9แล้วก็3ดังนั้นคือ2คูณ2คูณ3คูณ3นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ60เหมือนกันนะครับ คือ15ใช่ไหมครับ2คูณ2คูณ3คูณ5โอเคทีนี้พอเราได้อย่างนี้ยังไงต่อครับหรมจะมาจากไหนนะครับหรมนะครับพี่หมูโน้ตไว้ข้างล่างหรมได้มาจากผลคูณของตัวประกอบ เฉพาะร่วมนะครับตัวประกอบเฉพาะร่วมนะก็คือ3ตัวนี้นะครับเลขตัวไหนเหมือนกันทั้ง3ตัวเราดึงมา1ตัวโอเคไหมครับดังนั้น ถ้าเป็นนี้พี่หมูใส่สีฟ้านะโอเคมี2ใช่ไหมครับ นี่ตัวไหนเหมือนกันในเหมือนกันทั้ง3ตัวนะเราดึงมานะครับตัวหนึ่งมาเขียนก่อน นะครับแล้วก็อะไรอีกครับ2แล้วก็เจอ2อีกใช่ไหม อันนี้นะครับดึงมาเขียนอีกนะครับอันนี้เป็นผลคูณของตัวประกอบเฉพาะร่วมแล้วนะครับนี่ตัวประกอบเฉพาะร่วมอยู่ทางขวามือนะ แล้วก็อะไรอีกครับ2ได้อีกไหม24มี2ใช่ไหมครับแต่36ไม่มีแล้ว60ไม่มีนะครับ3มีเนาะ3 3แล้วก็3อันนี้นะครับเราก็จะวง นี่3น้องก็เอาไปเขียนนะครับ อันนี้เนาะก็หมดแล้วใช่ไหมครับเห็นไหมครับว่ามันซ้ำกันหมดแล้วนะมี2มี2แล้วก็มี3นะครับหลังจากนี้คือเป็นตัวเดี่ยวๆแล้วนะครับ อันนี้แหละครับเราก็จะเรียกว่าหรมถ้าน้องเอาผลคูณนี้มาเขียนนะครับ2คูณ2คูณ3ได้เท่าไหร่ครับ ก็คือ4 3 12นั่นเองดังนั้นตัวหารร่วมที่มากที่สุดนะครับของ3จำนวนนี้นะครับคือ12นะวิธีที่เราจะเช็คคำตอบนะครับให้น้องๆลองสังเกตครับน้องๆก็เอา12เนี่ยไปลองหารว่า3ตัวเนี้ยมันหารได้เหมือนกันไหม12หาร24ได้2 12 หาร 36 ได้ 3 12 หาร 60 ได้ 5 ใช่ไหมครับเรามาต่อที่หน้าถัดไปกันนะครับ ที่หน้าถัดไปนะครับก็จะเป็นการหาหรมจากการหารร่วมนะครับพี่หมูจะแนะนำนะครับแนะนำวิธีนี้นะเพราะว่าค่อนข้างประหยัดเวลาแล้วก็รวดเร็วนะครับเราจะไม่มาหา การแยกตัวประกอบนะแยกตัวประกอบค่อนข้างช้านะครับน้องๆแต่ว่าผลลัพธ์ที่เราจะหาหรมเนี่ยมันได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเราต้องหาวิธีที่ค่อนข้างรวดเร็วกว่านะครับ ทีนี้หลักๆของการหาหรมจากการหารร่วมนะครับที่พี่หมูแนะนำนะน้องๆต้องแม่นในเรื่องของสูตรคูณนะครับถ้าน้องๆแม่นในเรื่องของสูตรคูณนะน้องๆจะมองออกค่อนข้างรวดเร็วนะครับว่าเราจะเอาตัวเลขหรือจำนวนนับอะไรนะครับมาหารร่วมที่เร็วที่สุดนะครับเรามาดูกัน ก็ยังให้เป็น24 36แล้วก็60เหมือนเดิมนะครับถ้าพี่หมูแม่นสูตรคูณพี่หมูใช้12ได้ไหมครับ12 2 24 12 3 36แล้วก็12 5 60เห็นไหมครับว่าถ้าพี่หมูรู้ว่าเป็น12ปุ๊บพี่หมูเอา12มาทีเดียวเลยนะครับได้คำตอบเป็น2 3แล้วก็5เห็นไหมครับว่าเราก็จะได้คำตอบเป็นหรมคือตรงนี้ออกมาเลยนะครับน้องๆนี่เห็นไหมเร็วไหมเนี่ยเราได้แล้วหรมคือ12เลยแต่ถ้าน้องๆไม่แม่นไม่เป็นไรครับไม่แม่นไม่เป็นไรสมมุตินะครับถ้าเราไม่รู้ว่าเป็น12นะ ก็ใช้2ก็ได้ถ้ารู้ว่ามันคือ เลขคู่ทั้งหมดนะครับนี้ก็จะเป็น12 18 30ใช่ไหมครับไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะพี่หมูไม่ว่าอะไรนะครับ2อีกเป็น6เป็น9เป็น15ใช่ไหมครับแล้วอะไรอีกครับ3ใช่ไหมก็จะเป็น2เป็น3แล้วก็เป็น5จากนั้นนะครับน้องๆเอาผลคูณของจำนวนนับที่น้องเอาไปหารนะครับตรงทางด้านนี้นะ ตรงนี้นะครับเอาตรงนี้มาใส่ก็คือ2คูณ2คูณ3ก็คือ12นั่นเองนะครับอันนี้ไม่เอานะอันนี้เป็นตัวเศษที่เหลือนะครับ โอเคไหมครับนี่คือการหาหรมจากการหารร่วมนะครับพี่หมูจะชอบวิธีนี้มากกว่าแต่ก็ควรจะรู้ไว้ทั้ง2วิธีเลยนะครับ เราไปดูที่หน้าถัดไปนะ หน้าถัดไปก็เป็นแบบฝึกหัดแล้วนะครับแบบฝึกหัดที่1จงหาหรมนะครับโดยใช้การแยกตัวประกอบนะอันนี้เป็นการฝึกนะครับเป็นการฝึกให้น้องๆแม่นนะดังนั้นเราก็จะมาเขียนเลยครับว่า9 15 และก็24นะครับ แยกตัวประกอบออกมาได้อย่างไรบ้างนะครับ ตัวประกอบนะ9นี่3คูณ3แน่นอน นะครับ15คือ3คูณ5เนาะ มองเร็วๆนะถ้าตัวเลขน้อยๆเราอาจจะมองได้ค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็24คือ อะไรครับ3คูณ8ใช่ไหม3 8 24เนาะ8มันก็คือ2 3ตัวใช่ไหมอาจจะเป็น3คูณ2นี่พี่หมูก็อาจจะคำนวณในใจนะครับนี่ได้แล้วเนาะอะไรที่ซ้ำกันนะครับเลข3ใช่ไหม แน่นอนนะครับมีแค่นี้ใช่ไหมครับ3ไม่มีแล้วนะเพราะว่า9มี3 9เหลือ3 15เหลือ5แล้วก็นี้เหลือ2หมดเลยนะครับก็หมดแล้วนะครับดังนั้นหรม.ของ9 15และ24นะครับ เท่ากับ3นะครับอันนี้คือข้อ1นะมาที่ข้อที่2นะครับเหมือนเดิมแยกตัวประกอบก่อน นะครับ30 90แล้วก็165นะครับ30คือ15คูณ2ใช่ไหม15คูณ2ได้30แล้วก็15มาจาก3คูณ5ใช่ไหมครับดังนั้น คิดในใจเลยนะครับ2คูณ3คูณ5นะใช่ไหม30นะครับ ทีนี้พอน้องพี่หมูอยากให้น้องลองมองครับจาก30ไป90มันก็คือคูณอีก3ใช่ไหมครับ เห็นไหมว่ามันมีความง่ายนะ30เรารู้อยู่แล้วว่ามันคือ2คูณ3คูณ5นะครับถ้าเราจะไปที่90เราคูณอีกเท่าไหร่ครับก็คูณอีก3ใช่ไหมครับ30คูณ3ได้90ดังนั้นเราก็จะรู้90ด้วยนะครับคือ2คูณ3คูณ3คูณ5ถูกต้องไหมเห็นไหมครับว่ามันก็จะง่ายขึ้นเนาะ ทีนี้มาดูที่165บ้างอันนี้อาจจะต้อง ใช้การหารยาวและใช้การหารสั้นและ พี่หมูใช้5มาก่อนเลยนะครับ จะได้ไวๆ5 35เหลือ15แล้วก็5 35ใช่ไหมครับ33คือ3กับ11เนาะ แล้วก็อะไรครับ ดังนั้นนะครับ165ก็จะมาจาก3คูณ5คูณ11ใช่ไหมครับ นี่3คูณ5คูณ11นะ จากนั้นเราก็มาดูตัวที่ซ้ำครับ เหมือนเดิมเลยแพทเทิร์นเดิมครับ2ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า165นั้นไม่มี2เลยนะครับ3เรามองเห็นแน่นอน3แล้วก็เห็นอะไรอีกตัวหนึ่งครับ5ใช่ไหมครับ นี่โอเคมี3กับ5เนาะมี3กับ5นะครับพี่หมูวงสีน้ำเงิน 3แล้วก็5นะครับ อันนี้นะ3คูณ5ดังนั้นหรมคือ15นั่นเองนะครับตัวหารร่วมที่มากที่สุดของ3จำนวนนี้คือ15นะโอเคเรียบร้อยนะครับเราไปดูหน้าถัดไปกัน ตัวเลขจะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะไม่ใช่ปัญหานะครับ เหมือนเดิมคือแยก ตัวประกอบก่อนนะครับของ180 240และก็330นะ โอเค180น้องๆลองมองเป็นเท่าไหร่ดี60กับ3ได้ไหม60กับ3เนาะ โอเคเขียนเป็นหารเลยดีกว่า หนูว่าเดี๋ยวมองมันก็จะนานเกิน ใช้3ก่อน60 3อีก2แล้วก็2ใช่ไหมครับ ดังนั้นก็คือ2คูณ2 3คูณ3คูณ5นะครับ ติดโน้ตไว้ก่อนนะ คูณ3คูณ3แล้วก็คูณ5นะครับอันนี้คือ180นะครับ240 3ได้ไหม3ก็ได้นะเหลือ80ใช่ไหมครับ แล้วก็2เหลือ40 2เหลือ20 2เหลือ10แล้วก็2อีกเหลือ5นะครับ2 4ตัว3 1ตัว แล้วก็5 1ตัวอันนี้คือ240เนาะ ตัวสุดท้าย330ใช่ไหมครับ3มาก่อนเลยนะครับเหลือ110 11ใช่ไหมครับ11ก็จะเหลือ10เนาะ แล้วก็2แล้วก็5นะครับดังนั้นถ้าเรียง2คูณ3คูณ5คูณ11นะครับทีนี้ พี่หมูก็จะลบนะแล้วก็ย้ายที่เราหามานี่ครับคือแยกตัวประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูตัวที่ซ้ำกันนะครับ2ชัดๆเลย1 คู่นะทีนี้เราก็มาดูตัว เราต้องมาดูที่อะไรครับเราต้องมาดูที่330ใช่ไหมครับเพราะว่าอะไร330มันมีตัวประกอบค่อนข้างน้อยนะน้องก็ไม่ต้องไปดูที่ตัวที่เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าเราต้องดูตัวที่น้อยที่สุดมากำหนดใช่ไหมว่ามีตัวไหนมาเหมือนมันบ้างนะครับ มี3ไหม3 3 3โอเคมีเนาะแล้วก็มีอะไร5 5 5น่าจะหมดแล้วใช่ไหมครับเราก็วง3พี่ผมขอวงนี้นะวงแบบนี้แทนนะครับ3 3 3แล้วก็5 5 5นะครับก็เรียบร้อยแล้วดังนั้นหอรม เท่ากับ2คูณ3คูณ5นะครับ ได้เท่าไหร่2 3เป็น6 6 5เป็น30ดังนั้นหอรมนะครับของ3จำนวนนี้คือ30นะครับ ถัดมานะครับข้อที่4เหมือนเดิม คือ42 168และก็210ใช่ไหมครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับ21 3 7นี่2คูณ3คูณ7นะครับได้มาแล้ว1ตัวนะ42 168ล่ะ เหมือนกันเลยนะครับนี้จะคล้ายๆนะพี่อู๋ให้น้องสังเกตนะครับ42กับ168มีความคล้ายกันยังไงครับ42น้องๆลองคูณ4ครับ42คูณ4นะก็จะเท่ากับ168เห็นไหมครับเราจะได้ไม่ต้องมาหารยาวไม่ต้องมาหารสั้นเพื่อหานะมันก็จะเร็วกว่าเดิมนะครับมันจะคล้ายๆกรณีไหน คล้ายๆกับกรณีนี้30กับ90เห็นไหมครับถ้าเราได้30มาแล้วนะครับเราคูณอีก3เพิ่มมาตัวหนึ่งมันก็ได้90เลยนะครับทีนี้จะคล้ายๆกรณีนี้นะ พี่หมูก็ เอาตัวเดิมลงมา42คูณ4ได้168ใช่ไหมครับดังนั้น4มาจาก2คูณ2เนาะเราก็จะเพิ่มไปอีก เพิ่ม2ไปอีก2ตัวใช่ไหมครับนี่เพิ่ม2ไปอีก2ตัว เห็นไหมมันก็จะเร็วเห็นไหมครับว่าเราก็จะไม่ต้องมานั่งหารสั้นแล้วนะครับลบเลยแล้วเราจะได้ประหยัดเวลาด้วยนะครับ210 3เหลือ70ใช่ไหม2เหลือ35แล้วก็5เหลือ7นะครับดังนั้นก็จะเป็น2คูณ3คูณ5คูณ7 เรียบร้อยแล้วนะครับเราแยกตัวประกอบครบหมดแล้วนะจากนั้นก็มาวงตัวที่เหมือนกันนะครับ แน่นอน2เห็นชัดๆนะครับ เอาตัว42มากำหนดนะ3นะครับถัดไป3มีไหม3มีครบทุกตัว7ล่ะครับ7มีครบทุกตัวเหมือนกันนะครับดังนั้นหรมนะครับ ของ3จำนวนนี้คือ2คูณ3คูณ7นะครับ2 3เป็น6 6 7 42นะครับดังนั้น42นะครับเป็นตัวหารที่มากที่สุดนะน้องก็ลองดูครับ42ไปหาร42ได้1 42ไปหาร168ได้4 42ไปหาร210ได้5เห็นไหมครับว่าตัวนี้เป็นตัวหารที่มากที่สุดแล้วนะครับ รอต่อหน้าถัดไปกันนะครับน้อง หน้าถัดไปก็หนีไม่พ้นนะครับการหาหรมโดยใช้การหารร่วมนะครับน้องๆจะชอบวิธีนี้ทันทีเลยนะครับหลังจากจบ4ข้อนี้ว่าทำไมมันเร็วมากๆนะครับ เราก็ตั้งเลยนะครับ24 36 42พี่หมูใช้อะไรดี12ได้ไหม12 3 3 6 12 4 4 8ไม่ได้เนาะแสดงว่าใช้12ไม่ได้แล้วนะครับ6ได้ไหมครับ6ได้นะเห็นไหมครับว่าใครที่เรื่องหรมใครเก่งสุดคูณนะครับได้เปรียบแน่นอนนะครับน้องๆ6 4 24 6 6 3 6 6 7 42มีอะไรที่หาร3ตัวนี้ลงตัวอีกบ้างหมดแล้วนะครับเห็นไหม เหลือเป็น4 6กับ7แล้วนะครับ7นี้มันไม่มีอะไรมาหารได้นอกจาก7เห็นไหมดังนั้นมันเลยหยุดที่ตรงนี้นะครับแล้วคำตอบคือ6เลยนะครับหรม นะครับเท่ากับ6นะหรมคือเอาผลคูณของตัวคูณนะครับ อย่าเอาเศษเข้ามานะครับ เราไปดูข้อถัดไปกัน63 147อะไรครับ อันนี้ข้อนี้ยากนะข้อนี้ยากนะครับ7ได้ไหมพี่หมูมอง7ก่อน7 9 63 15 21เรียบร้อยเห็นไหมครับ ใครเก่งสุดคูณนะถัดมานะครับก็จะเป็น3ใช่ไหมครับ3นี่ชัดเนาะ3นะครับได้3ได้5แล้วก็7นะครับหลังจากนั้นก็หมดแล้วใช่ไหมครับหมดแล้วเนาะหาร3ตัวนี้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเป็นจำนวนเฉพาะที่แตกต่างกันเลยนะครับก็เอา ผลคูณของตัวหารนะทางด้านซ้ายมือนะครับมาคูณกันก็จะเป็นคำตอบของ หรมเรียบร้อยนะครับหรม นะครับ เท่ากับ7คูณ3หรือ3คูณ7ก็คือ21นั่นเองนะครับ21เป็นตัวหารร่วมมากของ3จำนวนนี้นะครับไปต่อที่หน้าถัดไปกัน หน้าถัดไป72 80แล้วก็144นะครับ อันนี้ดูยากแล้วเนี่ยพี่หมูไม่แน่ใจเลยนะครับอันนี้ แต่ถ้ามองคร่าวๆถ้าพี่หมูลองเป็น8ก่อนได้ไหม8 8ได้ไหมครับ8 9 9 8เท่าไหร่นะ9 8 72 9 9 81โอเค9 8ได้อันนี้80นะแล้วอันนี้ได้ไหม8 144หาร8ได้ไหมครับ8หาร144ได้ไหมอันนี้พี่หมูพูดผิดนะขอโทษทีนะครับได้1เหลือ64โอเคดังนั้น8ได้นะครับลองมองคร่าวๆและ8มาก่อนเลยนะครับ9 8 72นะครับ10 8เป็น80เนาะแล้วก็อันนี้ได้1กับ1กับ8นะครับเพราะว่า8 1 8นะเราก็จะเหลือ64ใช่ไหมครับ64ก็8 8 64ก็จะเป็น90แล้วก็18นะครับจากนั้นอะไรได้อีกครับมีได้อีกไหมครับ3ได้ไหม3ไม่ได้นะ3ไม่ได้แล้วก็2ไม่ได้นะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับน่าจะหมดแล้วนะมีแค่8นะครับดังนั้นหรมนะครับ จะเท่ากับ8ทันทีเลยนะครับเพราะว่าไม่มีเลขไหนหาร3ตัวนี้ลงตัวแล้วนะครับ ค่อนข้างยากเพราะว่ามันมี9มาค้ำอยู่นะครับเพราะ9มันคือ3คูณ3ใช่ไหมดังนั้นมันต้องเป็น3แน่นอนนะที่ต้องมาหารแต่3หาร10ไม่ได้นะครับมันก็เลยจบที่หรมเท่ากับ8ทันทีนะครับไปดูข้อที่4นะครับ ข้อที่4 55 110แล้วก็130นะครับสิ่งที่ชัดๆเลยคือ5แน่ๆใช่ไหมครับเพราะว่าทุกอย่างลงท้ายด้วย5แล้วก็ลงท้ายด้วย0นะครับนี้11ฮะแล้วก็นี้ได้เท่าไหร่ น่าจะ22นะครับ แล้วก็2 6ใช่ไหม2 6เนาะ5 2 10 5 6 30โอเค2 6ถัดมานะครับอะไรหารได้ครับ11ได้ไหม11 11หารนี้ได้11หาร22ได้แต่11หาร26ไม่ได้นะครับมันถูกค้ำไว้แล้ว2ก็ไม่ได้ดังนั้นจบที่5เลยนะครับ ดังนั้นหรม ของข้อนี้นะครับเท่ากับ5นะเห็นไหมครับว่าการใช้วิธีการหารยาวการใช้วิธีการตั้งหารยาวหารร่วมเลยนะครับจะค่อนข้างเร็วกว่านะพี่หมูก็จะแนะนำเป็นวิธีนี้นะครับ แนะนำเป็นวิธีนี้นะครับเอาคำตอบของผลหารที่อยู่ทางซ้ายมือนะครับมาคูณกันนะครับก็จะได้เป็นหรมออกมาเลยนะครับส่วนวิธีอื่นๆก็ใช้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับใช้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะก็จบไปแล้วนะครับกับหัวข้อของหรมนะครับถือว่าไม่ค่อยยากแล้วก็ไม่ค่อยซับซ้อนนะอันนี้น้องๆจำไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวหัวข้อหน้ามาขึ้นในหัวข้อของคอรนออันนี้จะเป็นหัวข้อที่สำคัญเหมือนกันและค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับนิดเดียวแล้วมาพบกันใหม่ที่หัวข้อหน้ากันครับบ๊ายบาย
อย่าลืมติดตามช่อง FindUsTutor จะได้ไม่พลาดคลิปติวฟรีดีๆ แบบนี้กันนะครับสำหรับน้องๆที่ต้องการสอบถามคอร์สหรือไฟล์ติวเข้าม.1 สามารถทักแชทเพจ Facebook หาพี่แอดมินได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย